สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับทางร้าน TN Garage นะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ ชุดแปลงสตาร์ทมือนะครับ ของเวฟ 110i ให้ชมนะครับว่างานของเรา คือเราไม่มีทางหลอกลวงลูกค้าอย่างแน่นอนครับ พารีวิวกันเลยครับ อย่างชุดนี้นะครับ จะเป็นชุดเรียกว่าแท้ศูนย์ทั้งระบบนะครับ คือจะมี 12 ชิ้นนะครับ คือของทุกอย่างที่ลูกค้าจะได้ก็คือ ได้แท้ศูนย์อย่างแน่นอนนะครับ แต่ทางร้านก็ มีหลายเกรดผสมนะครับ เดี๋ยวก็จะพามาชมกันนะครับ อย่าง ตัวนี้แท้ศูนย์ทุกชิ้นนะครับ ก็ประกอบไปด้วยมอเตอร์สตาร์ทนะครับ จะต้องเป็นแท้ศูนย์ มีเฟืองสตาร์ทตัวใหญ่นะครับ ล้อแม่เหล็ก ชุดลูกปืน one way นะครับ สายไฟเข้าไดนะครับ ตัวนี้ ลูกปืนเข็มนะครับ ยึดกับล้อแม่เหล็กนะครับ อันนี้สลัก ยึดเฟืองสตาร์ท อันนี้ น็อตยึดล้อแม่เหล็กนะครับ สวิตช์สตาร์ทก็นี่นะครับ เน้นเป็นของแท้นะครับ คือถ้าใครที่ใครเคยใส่ของเทียมก็จะรู้ครับ บางทีมันกดแล้วมันจะแข็งๆนะครับ แล้วก็ บางทีก็ค้างครับใช้ไปนานๆ เฟืองสตาร์ทตัวเล็กก็แท้ศูนย์นะรีเลย์ครับ พวกชุดไฟนี่ครับ เราจะเน้นเป็นของแท้นะครับ รีเลย์สตาร์ทก็แท้ศูนย์นะครับ ถ้าไม่แท้ศูนย์ทางร้านยินดีคืนเงินเลยครับ อันนี้สายไฟเข้าแบตนะครับ คือ 12 ชิ้นนี่ ตกชุดละ 3,240 บาทนะครับ ลูกค้าจะได้เป็นแท้ทั้ง 12 ชิ้นครบเลยครับ แต่ถ้าลูกค้าที่งบไม่ถึงนะครับ ก็จะนี่นะครับเฟือง ตัวนี้นะครับ เฟืองสตาร์ทตัวใหญ่ แล้วก็ ชุดคลัตช์ one way นะครับ ตัวนี้เอาออกนะครับ แล้ว ทางร้านจะมี นี่นะครับ เป็น นี่เขาเรียกสินค้าแพ็คแท้นะครับ คือ ไม่ใช่ของแท้ศูนย์นะครับ คือเอาง่ายบางทีมันก็คือของก๊อปเลยครับ แต่คือทำมาแบบคือเหมือนแท้มากครับ แต่บางร้านนะครับ เขาจะเอาไปอ้างว่าเป็นของแท้นะครับ ต้องเช็คดีๆนะครับ นี่ครับแต่คือสินค้าเขาก็ใช้ได้นะครับทำมาคือดีครับ ใช้ทดแทนกันได้เลยครับ คือใครที่ งบไม่ถึงนะครับ จะประหยัดก็เอาเป็นตัวนี้แทนก็ได้นะครับ แต่ให้จำไว้เลยครับว่าสินค้าถ้าคือแท้ศูนย์ก็จะเป็นราคาที่ผมขายแน่นอนครับ ตกชุดท่านี้ถ้าร้านอื่นอ้างว่าชุดละ 2,600 แท้ทุกชิ้นคืออันนั้นอย่าไปเชื่อนะครับ ไม่มีทางเป็นไปได้อย่างแน่นอน ถ้านี้นะครับ เอาชิ้นนี้เข้ามาผสม ก็จะตกชุดละ 2,800 นะครับ คือเป็นเฟือง แพ็คแท้นะครับ มาผสม แต่มอเตอร์สตาร์ทยังเป็นของแท้อยู่ ตกชุดละ 2,800 แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนงบไม่ถึงนี้นะครับ ก็เอามอเตอร์สตาร์ทของแท้นะครับ แท้ศูนย์ออกไปนะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์สตาร์ทเขาเรียกแพ็คแท้นะครับ แต่ของชิ้นนี้นะครับนี่ดูข้างในคือเขาบางทีทำมานี่ครับเหมือนแท้มาก คือตีตาอะไรทุกอย่างนะครับ ยี่ห้อยี่ห้ออะไรเหมือนตีเหมือนแท้มากครับแต่คือ เขาไม่ใช่แท้ออกจากศูนย์นะครับคือพวกนี้ถ้าทางร้านขายทางร้านก็จะรู้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ไม่ซีเรียสคือมันก็ใช้ได้เหมือนกันครับ มันก็เหมือนเป็นของเกรดอย่างดีครับคือใช้ได้เหมือนกันแต่ไม่ใช่ของออกแท้ศูนย์ ชุดนี้ก็จะตกชุดละ 2,650 นะครับคือเป็นมอเตอร์สตาร์ทแพ็คแท้แล้วก็เป็นเฟือง สตาร์ทตัวใหญ่แล้วก็ชุดคลัตช์ one way แพ็คแท้นะครับตกชุดละ 2,650 ก็ตามนี้นะครับสำหรับ อันนี้เป็นเวฟ 110i นะครับปี 2011 ถึง 2018 นะครับ แต่สำหรับเวฟ 110i ตัวแรกทางร้านก็มีนะครับแต่ตัวแรกอะไรเขาจะแพงนิดนึงนะครับ เพราะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันน่าจะเป็นที่ part อะไรอะครับคือตัวแรกมันจะแพงกว่าเขาหน่อย เดี๋ยวก็พามาดูสินค้า ถ้าตัวแรกนะครับถ้าคือแท้ทางระบบ เหมือนกันเลยครับ เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับตอนนี้ของเวฟ 110i ตัวแรกนะครับปี 2009 คือ ทางร้านขาดชุดเฟืองตัวใหญ่นะครับเฟืองตัวนี้ เฟืองตัวใหญ่แล้วก็ชุดลูกปืน one way start นะครับ จะมีมาให้อยู่ในนี้นะครับ คือทางร้านมีแต่เป็นของ แพ็คแท้นะครับตอนนี้ของแท้ไม่มีแต่ ก็สามารถบอกราคาได้ครับ ถ้าของแท้ทั้งระบบนะครับอันนี้ไม่ใช่แท้นะครับถ้าของแท้ระบบทั้งระบบนะครับสำหรับชุดเวฟ 110i ปี 2009 นะครับจะอยู่ชุดละ 3,900 นะครับ แท้ทั้งระบบ 12 ชิ้นแน่นอนครับ แต่ถ้าประหยัดงบหน่อยนะครับคือ เอาเฟืองตัวนี้นะครับนี่อย่างที่ผมบอก เฟืองตัวนี้2ชิ้นนี้นะครับ เอาเป็นแพ็คแท้อย่างนี้นะครับจะตกชุดละ 3,300 ครับคือก็ประหยัดไปได้หลายร้อยเลยครับ แต่แค่เฟือง บางคนเขาไม่เน้นเป็นแบบต้องออกแท้ศูนย์แต่คือมันก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ติดตั้งได้ไม่หอนไม่อะไรครับ แต่ถ้าบางคนลูกค้าที่เขาเน้นแท้คือ อยากได้แท้ๆเลยครับคือแบบคนที่เขาแบบเงินถึงอะไรครับก็จัดให้ได้ครับ แต่ถ้า นี่ครับเอา ตัวไดมอเตอร์สตาร์ทนะครับของแท้ศูนย์ออก แล้วก็เอาเป็นมอเตอร์สตาร์ท แพ็คแท้ใส่เข้าไปนะครับก็จะตกชุดละ 3,000 สำหรับเวฟ 110i ตัวแรกนะครับ ครบทั้ง12ชิ้นครับ ตอนนี้ก็เบิกได้ หมดนะครับหรือจะเป็นเวฟ 110i ตัวล่าสุดปี 2021 ปี 22 ทางร้านก็จัดให้ได้นะครับแต่คือตอนนี้ไม่มีสินค้าพาให้ชมนะครับ หรือจะเป็น 125 ปาวาน พวกนี้นะครับ 125i ปาวาน ทางร้านก็ มีสินค้านะครับคือจัดให้ได้ ของพวกตระกูล Honda นะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับชุดแปลงสตาร์ทมือ เวฟ 110i นะครับ ตรงปกนะครับไม่แหกตาครับ คือถ้าแท้ก็บอกแท้นะครับคือบางทีซื้อ กันนะครับใน แอปส้มหรือว่าทาง ออนไลน์บางทีก็ต้องระวังนะครับเพราะผมเห็นแล้ว บางทีขายกันนี่แหละราคานี่แหละเท่าผมเลย 2,650 คือแต่มอเตอร์สตาร์ทเขาจะไม่แท้แล้วเฟืองตัวนี้เขาก็จะไม่แท้คือราคาก็เท่ากันเลยครับ แต่บางทีผมขายชุดละ 3,200 เนี่ยมันดูเหมือนแพงครับแต่คือ ลูกค้าได้แท้ทุกชิ้นครับ หรือถ้าจะประหยัดก็อย่างที่บอกผมมีหลายเซตครับคือ จัดให้ได้ครับ ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับสินค้าพร้อมส่งนะครับสำหรับเวฟ 110i นะครับ เมื่อกี้นะครับลืมเสริมอีกนิดนะครับคือสินค้านะครับของผมก็มี วางจำหน่ายนะครับใน Shopee นะครับหรือจะกดลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือจะติดต่อมาที่ทางไลน์ได้นะครับถ้าอยากสั่ง โดยตรงนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับหรือจะสั่งผ่าน Shopee ก็ได้นะครับผมลง ลิงก์ไว้ให้ครับ ใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ